สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูต้นไม้ที่ ทิ้งไปนาน ไม่รู้ว่ามีอะไรเหลืออยู่มั่ง มาดูด้วยกันนะคะ กวักมรกตค่ะ ต้นเล็กๆที่ขึ้นมาใหม่ก็จะเฉาตายไปหมด แล้วก็มีแมลง เล็กๆเกาะมาด้วย ว่านหางจระเข้ค่ะ ข้างในไม่มีวุ้นนะคะ ฝ่อหมดเลย เพราะไม่ได้รดน้ำ ดูสิคะแห้งหมดเลย นี่รดแล้วนะคะ ตั้งแต่มาถึงก็รดเลย ครั้งเดียวเมื่อวานก่อน ต้นยางอินเดียและต้นแส้ม้านี่เราเอาออกแล้วนะคะ ไอใบที่กรอบแห้งอยู่ในถุงแล้วค่ะ ตัวนี้ก็พอมีหวัง เขายังสวยดี แต่ตัวนี้แห้งกรอบ เดี๋ยวเราตัดใบออกก็จะสวยเหมือนเดิม นี่ก็โป๊ยเซียนนะคะ ใบแข็งมากเพราะความหนาว ตัวนี้เขาทนได้ เพราะเขาชอบ ถ้าไม่มีน้ำเขาทนได้ ต้นนี้ ออกดอกสองดอกเนี่ย ต้นนี้ก็ทำท่าว่าจะตายรดน้ำแล้วนะคะ ไม่น่าจะรอด เพราะเขาแห้งจริงๆ ถ้ารอดก็จะดีใจ เพราะว่ามีน้อยแล้ว ต้นนี้ รอด เพราะว่าเป็นต้นที่ ไม่ชอบน้ำ ทั้งหมดข้างในก็จะประมาณนี้ นี่คือต้น กล้วยไม้ดิน ตัวนี้เป็นยังไง เหี่ยวมาก จะบอกให้เนี่ย เหี่ยวหมดเลย ที่จริงมันต้องอวบกว่านี้ แห้งเกือบตาย เกือบตายนะคะ เบาหวิวเลยนี่ โอ้ย ช้ำใจมาก นี่ก็ต้นกล้วยไม้ ออกดอกด้วย 2 ดอก นี่ไง เขาก็รอดแต่ต้นแม่ตาย นะคะ กล้วยไม้ต้นนี้ เขาสลัดดอกทิ้ง เพราะเขาไม่มีกำลังจะเลี้ยง พลูด่างตรงนี้ประตูทางเข้าค่ะ อุ่นพอประมาณแต่ไม่มีแสงนะคะ ตรงนี้ไฮซุงก็ไม่มีอีกแต่อยู่ในบ้าน ก็โอเคถึงเขาจะโทรมแต่ก็พอทนได้ เรามาดูห้องกระจกกันค่ะ ตรงนี้หนาวมากหนาวจริงๆ เพราะมันเป็นกระจก หนาวเข้ามาได้ ตรงนี้เป็นที่เพาะพันธุ์ ครีบปลาวาฬค่ะ ตายข้างในก็เน่าหมดนะคะ เนี่ยไม่รอดต้องทิ้งอย่างเดียว นี่สปินเนอร์แมลงมุมนะคะ ไม่รู้ว่าเมืองไทยเขาเรียกอะไรก็ยังอยู่ กระถิน อะโวคาโด และอื่นๆก็ตายเรียบค่ะ ก็คือถ้าไม่ตายแต่ก็เลี้ยงไม่ได้แล้ว ตัวนี้แต่ก่อนเคยออกดอกช่อใหญ่มากหลายช่อสวยงาม แต่เดี๋ยว นี้ไม่เห็นมี เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในโดยสิ นี่เขาออกมาอยู่ค่ะ เขาไม่มีกำลังที่จะให้ดอก เขาก็เลยฝ่อ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ